แล้วก็ในห่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะก็เปิดโอกาสให้ภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมนะคะรวมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สถานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดสงขลาและใกล้เคียงรวมว่าห้าสิบหน่วยงานรวมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ซึ่ง ซึ่งหลักว่านะคะก็ถือเป็นวันแรกของการบันทึกเทปค่ะมีส่วนราชการแล้วก็สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดสงขลาจังหวัดตรังพัทลุงแล้วก็สตูลแล้วก็หน่วยงานทหารจากกรมทหารราบที่ห้าและกองพลพัฒนาที่สี่รวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบแปดหน่วยงานเข้ารวมค่ะท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางการลดความแออัดในสตูดิโอการเคร่งครัดการสวมหน้ากากอนามัยสำหรับเทปบันทึกถวายพระพรชัยมงคลนะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาจะนำออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT South ในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาต่อไปค่ะ
วิไล ผู้บังคับการกรมพละที่ห้า
ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ NBT สงขลาของเราก็จะเปิดบานนะคะต้อนรับทางโซนราชการ
ค่ะ
ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะในการอำนวยความสะดวกรวมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลนะคะพระบรมราชินีซึ่งก็จะนำออกอากาศนะคะใน NBT South ช่อง สิบเอ็ด แล้วก็ NBT ทู เอช ดี ด้วยนะคะก็สามารถติดตามรับชมได้ส่วนภาพบรรยากาศนะคะพี่น้องประชาชนส่วนราชการก็สามารถมาติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ NBT สงขลาค่ะแล้วก็การดำเนินการเราก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีการดำเนินการขออนุญาตจากทางจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพื่อจะให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ค่ะ